แป้งร่ำนั่งเล่นชิงช้า ยายพาแป้งร่ำไปดูลิเก ยายทำปิ้งย่างให้แป้งร่ำกิน กออีกี ดออีดี บออีบี ออีอี นออีนี พออีพี ยออียี ถออีถี สออีสี จออีจี ตออีตี ปออีปี คออีคี ทออีที มออีมี ชออีชี ผออีผี ลออีลี สี ผี ตี สี่ ปี่ ชี้ ปีก ฉีก มีด ทีวี วงลี กีวี ขี่ม้า เก้าอี้ นิ้วชี้ หีบผ้า รีดผ้า มีดดาบ